แอปที่ให้มากกว่าการช้อปปิ้งออนไลน์ เปลี่ยนจากลูกค้าเป็นนักธุรกิจ เพิ่มโอกาสทางการขาย เพียงแค่อัปเกรดจากตำแหน่ง Customer ไปจนถึงตำแหน่ง BO
อัปเกรด Partner เพียงแค่คุณเริ่มต้นช็อปสินค้า 1 ชิ้นที่ปุ่มอัปเกรด Partner ก็สามารถสร้างรายได้กับแอป Droprich ได้แล้ว สถานะของคุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่ง Partner ทันที อัปเกรด CEO
จะต้องมีทีมขายตำแหน่ง Partner ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเองอย่างน้อย 10 คน ทีมงาน Partner ของคุณจะต้องสร้างทีมขายที่มาจากการแนะนำทั้งหมดอีก 19 คน เพื่อให้มียอดรวมทั้งหมด 30 คน รวมทั้งตัวคุณเอง
เพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีตำแหน่งที่สูงขึ้นและสร้างรายได้มากกว่าเดิม อัปเกรด BO ตำแหน่งสูงสุดที่สามารถสร้างรายได้มากถึง 70%
จะต้องมีทีมผู้บริหารตำแหน่ง CEO ที่มาจากการแนะนำด้วยตัวคุณเองต้องไม่น้อยกว่า 3 คน จากนั้นทีมงาน CEO ของคุณจะต้องสร้างทีมขายตำแหน่ง CEO เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อย 4 คน และทีมงาน CEO ทั้งหมดของคุณจะต้องสร้างตำแหน่ง Partner ที่มาจากการแนะนำ 300 คน เพื่อให้มียอดรวม 308 คนรวมทั้งตัวคุณเอง
เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นนักธุรกิจที่มีตำแหน่งสูงสุดทันทีช็อปได้ รวยด้วย มีรายได้จากการขาย ไม่ต้องมีเงินลงทุนสูง ยิ่งไปกว่านั้น เรายังเปิดโอกาสให้กับคุณไปสู่การเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าได้อีกด้วย ไม่เสี่ยง ไม่มีข้อผูกมัด พร้อมระบบความปลอดภัยระดับสูง ทำให้คุณมั่นใจในทุกครั้งที่ทำรายการ จ่าย โอน ถอน ช็อปและดาวน์โหลดเลยที่ Droprich